พริกสดพริกสด
พริกสดฮะ ทำไมใส่พริกสดด้วย
ใช่ต้องใส่
มันเป็น feel การฟิวชั่นไง โอ้โห
อันนี้ใหม่โอเคยังเสียงโอเคป่ะ
ตัดไปแล้ว3 2 1
แล้วขาตั้งดียัง ตั้ง
3 2
เฮ้ยแล้วมึงกินข้าวยังไอ้เหี้ยเดี๋ยวมือสั่น
ใช่
กินแล้วนะ
กินแล้วครับกินแล้ว
มา3 2
เฮ้ยแล้ว
action เริ่มเลย
กูตกใจจริงเลย เอาแยกกันเล่นไปสองคนนะ
กูจะห้ามใครก่อนดีว่า
มาดูนะว่าคนดูจะดูใครไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยสักสวยว่ะไอ้สัสสักสวยเลยอ่ะ
เหี้ยตลกชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาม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 ผับเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตามแทมแทมสมเซฮาจะโพจะแค่ไหนโมไอ้อาร์มนิ้วหัก
เยอะมาก
คนไม่มีสาระเลย
เฮ้ยคอ
เฮ้ยไอ้อุ๊ดอุ๊ด
ไอ้เหี้ยมึงเกินไปอ่ะเนี่ย
เบื่อเบื่อพวกมึงทำเครียดดิมันเครียดจนก็ต้องถึงขนาดสูบยา
ปัญหาเลยสนุกสนุกสนุกอ้าวโอเคนี่คือรายการครัวไรอ่ะ
พวกเรารับตัวพร้อมกันหนึ่งสอง
โอเค
ไปได้ดิ
วันนี้ผมเห็นพร้อมหน้าตาแบบนี้นะครับไม่ใช่วันเกิดใครหรือว่าไม่ใช่วันตาย
ไม่ มันเป็นวันครบรอบที่สปอนคบกับเมียที่สุพรรณ
ครับชื่อน้องว่า
มึงอยากให้มันมีตัวตนจริงๆ
เอ้า
น้องแพนน้องแพน
อะไรอ่ะอยู่ดีก็บอกให้เขาไม่มีตัวตนบ้าปะเนี่ย
คือกะว่าให้เขาไม่มีที่ยืนในสังคมเลยว่างั้น
สงสารใคร
สงสารแพลวอ่ะ
แพน
ไปรับมาใหม่
ไม่เราอาจจะจำผิดแต่ไม่รู้แพลวหรือแพน
แพน
หรือเป็นคนได้ข่าวคนสุดท้ายไง
โอเคอ่ะทำอะไร
อ้าว พูดกันดิ
ตึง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 
นี่คนเครียดไหวนะ
อ้าวโอเคไปฟังกันกันเลย
และเกมในวันนี้นะครับคือการทำส้มตำแบบวัดดวงการแข่งขันเราจะแบ่งออกเป็น 3 ทีมทีมละ 2 คน และกติกาการแข่งขันเราจะเป็นการวัดดวงจากเครื่องปรุงทั้งหมดของการทำส้มตำนะครับเราจะมีลูกเต๋าให้ 3 ลูกทอยได้จำนวนเท่าไหร่เครื่องปรุงจำนวนเท่านั้นอย่างเช่นน้ำตาลทอยได้ 12 น้ำตาล 12 ช้อนพริกทอยได้ 15 พริก 15 เม็ดเลยทีเดียวเกมในครั้งนี้จะสนุกสนานขนาดไหนครับผมไปรับชมกันได้เลย
โอเคครับผมเราเป็นคู่แรกที่จะได้เริ่มทำกติกาบอกไว้แต่ต้นคลิปแล้ว
เอาทำยังไงเอาสิเฮีย
อาร์มทอยสบอลทำ
เฮ้ยเฮียทอยวันทำอ่ะ
กระเทียมได้ผมลูกเต๋า3 ลูก 5 7 18
9
9 เมตร
กระเทียม9 เมตร
7 8
กระเทียมจีนป่ะ
ไป
กระเทียมโทน
ต่อไปพริกแห้งนะครับ
9
เม็ด
9
9 9 9
แห้ง 9
9
4 5 6 7 8
เฮ้ยอันนี้สูตรเราเลยอ่ะสูตรที่เรากินกันทุกวันทุกวันอ่ะ
พริกสดพริกสด
พริกสด
โอ้โห
15 12 12 15
ไปซื้อเพิ่ม
4 5
วันกินไม่ได้เฮีย
ตามก่อนตามก่อนตามก่อน ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บกี่ช้อนนะครับ
5 ช้อนเฮียมึงมีเน้นเผ็ดอย่างเดียวแล้วเน้น
2นับอย่างนี้นะแต่ต้องเป็นก้อนขนาดนี้นะ
ได้
ต่อไปยังไง
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาก็เป็นช้อนเหมือนกันใช่ไหม
12
น้ำปลา12
เผ็ดเค็มด้วยว่ะ
เค็มเป็น
น้ำปลา12 ช้อน
ไปเลย
เป็นคนอุตรดิตถ์
2 1
ตอนมึงไปถอยที่เหี้ย
3
ไอสัตว์
4
ที่ทำให้มันดีๆเย็ดแม่
12นะปลา12นะ
12โอเค
ไปถอยบ้างทำบ้างอันเล่นบ้าง
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
ปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้า
ช้อนช้อน
ปลาร้า8
เฮ้ยได้เยอะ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 
กำลังดีกำลังดีกำลังดี
1 2 3 4 5 6 7
7อีกทีนึงอีกทีนึง
คือไปแล้ว
อีกทีนึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
โกงอ่ะ
ดูอยู่ขาดหนึ่ง
มึงทำเร็วอ่ะไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ไอ้เหี้ย
มึง
ใส่ไม่แม่ทีเลยไอ้เหี้ย
มึงทำแกงอะไรเนี่ย
ใส่อะไรแต่ว่า
ใส่ปูใส่ปู
ปูไม่ต้องหรอกปูใส่ไปพอ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบแล้วแต่ทีมไหนชอบใส่ถั่วใส่ถั่ว
เท่าไหร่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 
ชิ้น
ชิ้น
โอ้
16
16
หนึ่ง
เฮ้ยถ้าถั่วเยอะนี่ดีนะ
3 4 5 16
เริ่มมีสีสัน
มุตนา
อะไร
มะนาว
บีบมะนาวบีบมะนาวมะนาวขอ2ลูก
เออ
สองทอย
เจ็ด
เจ็ดซี่
โอ้ยเปรี้ยวอยู่เปรี้ยวอยู่ โอ้ยไม่ค่อยมีน้ำเลยมะนาว
ม้านาวนี่แสดงว่าม้าเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เท่าไหร่ละ
น่าจะ 4แล้ว
โคตรเร็วเลย เร็วจัดเลย
เดี๋ยวมะนาวไม่สัตว์
โอ้แล้วก็ทำให้มันไม่ลงไอ้เหี้ย
โคตรโหดเลยสัตว์
ไม่สัตว์เดี๋ยวไปไหม เดี๋ยวพวกมึงอ่ะใคร
ผงชูรสผงชูรส
เออแล้วผงชูรส
นี่ไง
ไหมช้อนชาไหม
นี่ไง
โอ้ เหี้ย ขนร่วงไว้สัตว์
ครึ่งช้อนช้อนชา
อุ้ยกินไม่ได้เหี้ย
4
น้อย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 
5
ตาย
8 9
เหี้ยเฮ้ยน้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ มีคนคักเลย
ยังไงก็ผมร่วงอะตื่นมา
ใส่
เฮ้ยรับด้วยกี่ขยุ่ม
เฮ้ยมะละกอใส่ไปเถอะมะละกอมันไม่พอเดี๋ยวไม่พอ
ใช่
ต้องอะไรพวกนี้
มึงจะทำเหมือนคือนะ คืออะ
เอาเลยนี่กูไม่เป็นกู
แล้วพวกไอ้นั่นน่ะใส่
เลยใส่เลย
ตามชอบเลย
ใส่เลย
กุ้งชอบถั่วชอบถั่วชอบถั่ว
โอเคเพราะว่าถือว่ารสชาติได้แล้ว
พริกว่าอร่อยจริงเพราะว่าใส่ผงชูรสเยอะขนาดนี้
นี่แต่ไม่ทำอะไรเลยทำขนร่วงทั้งตัวเลย
ไอ้เหี้ยโดนสลัดแล้วแบบ ขนไม่ค่อยปลิวออกอ่ะ
อ้าวเสร็จแล้วครับหนึ่งเมนู
ใส่จานเลยครับ
เทใส่จาน
ว่าหวานว่ะ
เฮ้ยได้อยู่นะ
แต่กลิ่นมันได้นะ
แค่นี้
เฮ้ย
สวย
ตั้งชื่อร้านว่า
ส้มตำตะวันแดงสาดแสงส่องทะลุถึงผิวเมฆเป็นสีทองหมุนหงตกกาผุดทะเลาจากลัง
ต่อไปครับผมตาเดมีและก็สบอน
ไม่ใช่
ปกป้อง
ปกป้อง
กระเทียมก่อน
กระเทียมเลย
ป้องมาลักกี้
กระเทียม8
แต่ที่9
9
9 9 9 9 9 9 9
9 9เหมือนกันเลย9เหมือนกันเลย
9นี่เพลงบอลโลกเลย
8 9
โอเค
9 9 9อาลีอาลีอาลี
แล้วมันโก้โก้โก้
เอาพริกแห้งเลยไหมเอาเลยไหมโอเค
9 9 9อาลีอาลีอาลี
ขอพริกแห้งเลยนะ พริกแห้งสูง
พริกแห้ง15 เม็ด
พริกแห้งสูง
ไอ้ป้องไอ้เหี้ย
2
12 13 14
5
15 16
อะไรต่อวะอะไรต่อวะ
พริกสดพริกสดพริกสด
เท่าไหร่ดู
โอ้
12 13 45
15 เม็ดเท่ากัน
เลยเท่ากันเลยเยี่ยความเผ็ดพอกันเลยเยี่ยของนี้ไงวะไอ้ป้องนะ
ค่าของความเผ็ดนี่เขาเรียกเป็นยังไงวะ
Scoville unit ครับผม1พริกขี้หนู1เม็ดเท่ากับ700,000 Scoville unit
7 8 9 10 โอเค10ละ10ละ
10 15
เฮ้ยไอสัตว์
ยามไม่อยากเป็นแบบนี้ป่ะถามมาดิเฮ้ย
น้ำเหนียวอย่างนี้
โอ้ยมะนาวยิ่งน้อยๆอยู่
มันเก่งจังวะ
มะนาวยิ่งมีมันจะไม่พออยู่
ตามปิ๊บตามปิ๊บตามก่อนตามก่อน
ถอยไปถอยไป
เฮ้ย15
เฮ้ย
มึงนี่หนักหวานหนักเผ็ดกันหมดเลย
อยาก
น้ำยายาเอา
ร่วงโรย
โหดไปเลยไอ้เดี๋ยวก็โดนยูทูบแบนจะได้
กูไม่อยากโหดอย่างนี้นะไอ้ชี้อ่ะ
ไอ้อ้ำยา
ไอ้อ้ำ
โอ้ยเอ้ย
มันขาปูอ่ะโอ้โห ต่อน้ำปลานะต่อน้ำปลานะ
ต่อน้ำปลา
15
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ทำได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเท่ากันหมดเลยนะมันพอดีพอดีอ่ะ
2 15
เฮ้ย
เอาน้ำปลาร้าน้ำปลาเหนื่อย
แล้วจะเท่าไหร่เอาดิทอยดิ
เอาน้ำปลาร้าสัก7พอแล้ว
เฮ้ยมึงจะขายได้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
6
บวกลบไม่ถึง1ไอ้เหี้ย
อร่อยแน่นอน
ทำได้ไงวะไอ้สัตว์
น้ำปลาร้า6นะ
2มันพอดีหมดเลยอ่ะ
3
ไม่จะพูดแล้วอ่ะ
กินเปรี้ยวไหมกินเปรี้ยวไหม
กินได้หมดอ่ะแล้วแต่มึงอ่ะ
มา
ไปมะนาว6พอ
4โอเค
เฮ้ยคิดแม่
2
โมโหใครเชียร์บอล
ใส่ปูมาเลย
มีอะไรกันข้างหลัง
เตรียมมือหน้ากล้อง
ข้างหลังมีอะไรกัน
มีอะไรเงี้ย
4เอาเฮียเลย
แล้ว
เปิดเวลา เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วมา
เฮ้ยทำไมของมีดูดีจังวะ
กูใส่แล้วกูใส่หมดแล้ว
เฮ้ยมันดูดีทุกอันเลยอ่ะมันแบบไม่มีอันแบบอันไหนแย่
พี่ป้องมันจานพอไหมไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้ป้องถือเลย
น้ำ
เดี๋ยวเพิ่งนะเพิ่งนะครับ
ตัวเลยตัวฟ้าความแดง
เย็ด
สวยครับผมทีมของผม
อ่ะต่อไปทีมกู
ดูทีมมึงครับเริ่มต้นจากกระเทียม
อ่ะ
ทำไมกระเทียมดิ
หน่อยไอ้
กระเทียมที่มีใส่ทั้งหมดครับ
13หมดเลยอ่ะหมดเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรงั้นนับพริกไปด้วยนี่
ไม่
นับพริกไปด้วย
ดีเลยไม่ครบ
ต่อไปทอยพริกแห้งพริกแห้ง
พี่พุทธชิบหายแล้วพี่อยู่ทีมผมอ่ะ
ต่อไปทอยพริกแห้งพริกแห้งอ่ะเฮ้ยจะยกกับไหม
พี่แห้งเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะพี่แห้ง
ยังทอยอยู่
ยังทำอะไรตั้งใจอย่าเมินสิ
ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยไอ้อ้ำ
ไอ้อ้ำไอ้อ้ำเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมะละกอ
มันไม่มีไอ้ที่ฉีดมันก็ไปเอาแป้งใส่มือมาเมื่อกี้อ่ะ
มันเป็นเด็ก
เฮ้ยได้เท่าไหร่พริกเท่าไหร่เนี่ย10พอดีเลยโอเคโอเคพอแล้ว10แล้ว10แล้วโอเค
แล้วก็
ช้อน10แล้ว10แล้วต่อไปพริกสดพริกสด
ต่อไปพริกสด
พริกสด
หนึ่งขยุ่มหนึ่งขยุ่ม
8 8 8
ขยุ่มเต็ม
8
2เฮ้ยอะไร
เฮ้ย ฆาตกรไอ้สัตว์8ครบแล้ว8แล้ว
ต่อไปน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บตาลปี๊บ เฮ้ยหนึ่งถุง
ไม่ใช่10
หนึ่งถุงหนึ่งถุง
10เราก็คัดไปเอาประมาณเนี้ยก็10พอดี
หนึ่งถุงพอดีเลย
เนี่ย
10พอดี
10เฮ้ยยัง
ก่อนรู้ก่อนรู้ก่อน
ยังต้องอีกนิดนึงมันก็จะ10พอดี
ไม่มีสาเหตุ
กูโดนแกล้ง
น้ำปลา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 อุทานน้ำปลา
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทอยยังไม่ทอย
เลย
เหี้ยเลย
ตบไปดิตบมันตบมัน
ตบไปตบต่อไปตบต่อ
นี่
น้ำปลาครึ่งขวด
7 7 7 7
7 2 3 4 5 6 7
อันนี้มัน7วิ
เอาไอ้เหี้ยอู้สัตว์มึงก็ไปแกล้งมัน7ช้อนก็7ช้อน
เฮ้ย
2
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเมื่อกี้
พี่อุ๊ด
พี่มาตาม ผมว่าผมโชคไม่ค่อยดีพี่ทีมเรา
ต่อไปน้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
อ๋อหนึ่งขวด ครึ่งขวดนั่นแหละ
โอ้
เฮ้ยเอาเฮ้ยเราอย่าแกล้งดีกว่าตามจริงดีกว่า
10
ตามจริงตามจริง
10แล้วเมื่อกี้10พอดี10พอดีโอเค
ไม่อันนี้เก็บไปเลย พี่จะใส่อะไรพี่ก็ใส่เลย
ไม่ได้อิ๋วเกมคือเกม
ใส่ตามที่ต้องการได้
อ๋อชอบกินปู
เฮ้ยเหี้ย
แล้วใครจะเป็นคนเก็บไอ้สัสไอ้ที่หมายทำไมพวกกู
ผงชูรสก่อนผงชูรส
ผงชูรส
ผงชูรสอันนี้ใส่ตามจริงเพราะว่าอันตรายอันตราย
ใช่ใช่
90 10
10 10
10
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเลย
อะไรผงชูรส10 10
10 ตามจริงนะ1 2
เอาไปเล่นแล้วมึงเก็บไม่เป็นโอ้ยเฮ้ยเวนทัว
ตัวเท่าไหร่
8ทัว8
ถั่ว8โอเค8
8พอดี
แล้ว8
ที่เหลือก็ปรุงตามชอบเลย
ที่เหลือปรุงตามชอบครับ
โอ้ยอามถังขยะเอาไม่ใช่ กล้วยมะนาวล่ะมะนาวนับไหมต้องถอยไป
มะนาวนี่หว่า
ไอ้วุฒมันเหลือไม่ได้ มะนาว11
มะนาว11ช่วยกันใส่ครับมะนาว11
เหมือนมีเด็กอยากเล่นด้วยตอนนี้
อุ้ยดูน่าทานอร่อยยัง
แล้วมันใส่ลงไปทุกเม็ดเลยทุกอันเลยมะนาว
ก็มึงใส่กันหมดเลยอ่ะเหลืออะไรโรยหน้าปะ
อย่าเยอะอย่าเยอะเยอะ
แค่นั้นแหละ
เกาเหลาเรากินเกาเหลา
กำหน้ามาใส่กำหน้ามาใส่โอเค
เจ๊กำลังดี ทำได้เหมือนกัน
เฮ้ยของพวกมึงอะเละไปแล้วไอ้เหี้ยเอาดีๆเถอะ
เรียบร้อยยัง
โอเค
เรียบร้อยแล้วจาน
จาน
เทเลยเทเลย
เทเลย
เฮ้ย เหี้ยโคตรดูดีอ่ะ
เครื่องโคตรเยอะเลย
ว้าว
เฮ้ยโอ๊ตโอ๊ต
ไอ้เหี้ยมัน
โคตรเก่ง
โคตรดีอ่ะ
มึงสุดยอด
ดีเลยดีเลยเอาทำไมวะ กูทำกับมึงทำไมวะ
เอาไปเก็บ
อินเสิร์ตหน่อยครับตบมือ เฮ้ยเหมือนแบบมีปลาร้าด้วยอ่ะ
โอเคครับวันนี้เราจะมากินส้มตำครับ โอเคครับวันนี้เราจะมากินส้มตำ
เป็นส้มตำที่รสชาติดีอร่อย เป็นส้มตำที่รสชาติดีอร่อย
เดี๋ยวส่วนผสมเนี่ยอยู่นี่หมดเลย จะบอกว่าอะไรสีช้อนช้อนมั่งชิมเลย
ชิมเลย
ทำไมเราตำไม่ละเอียดเลยวะ
เออว่ะ
เอาอะไร เอ๊ะมาลองเบาหน่อย เอ๊ะมาลองเบาหน่อย
แทบลิ้นผมชูรสเยอะ
อร่อยนะ
อร่อย แล้วเปิดเวลา
หูกูจะแตก
อร่อยเว้ยมันอร่อยจริงๆอร่อยแบบว่าผงชูรสเยอะเนาะรู้เลยว่าร้านนี้ผงชูรสเยอะ
ส้มตำยายเพิงนี่
ฮะ
ส้มตำยายเพิง
ยายเพิงที่ไหน
ยายเพิงออกข่าว ใส่ส้มตำครกหนึ่งใส่ผงชูรสถุงหนึ่ง
อ๋อเออว่ะ เอาระบายอธิบายรสชาติหน่อยเร็ว
รสชาติอะจะออกเค็ม
เค็ม
เผ็ดๆหน่อยๆ
ผงชูรสมีรสชาตินะ
มันเพิ่มมันทำให้นัว มันทำให้รสชาติมันนัว
มันจะย้อนขึ้นมา
เหมือนเป็นกรดไหลย้อน
อ้าวเขาๆก็ให้จานนี้เต็ม10ให้อะไรเอาให้8อันถือว่าอันกินได้
ให้10นี่
นี่เหรอ ว้าวดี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 10 บวก 8เป็น18ชนะแล้ว แต่ว่าที่อื่นได้แค่คนเดียวนะพูดแค่คนเดียวว่าให้นะเท่าไหร่ แต่เราอาร์ม8ประมาณ10ก็เป็น18นั่นน่าจะนำอยู่
นำเลย
โอเค
แล้วเปิดเวลา เอาละครับต่อไปตามพวกเราของเราจะน้ำเยอะหน่อย น้ำเยอะมากของเราแต่ว่าอร่อยแน่นอนลองลองที่มันลอง ที่มะเขือเทศก่อนเลยเอามะเขือเทศก่อนเลย ดีมาก
ว้าว
โอเคกูลองมั้ง กุ้ง มันจะได้แบบกรอบๆ
มากนะโคตรดีเลย
โอ้ย
อร่อยปะ โคตรอร่อยอร่อย ตัวยาวตัวยาว น้ำตามเลย
เอายิงแซ่บแล้ว
รสชาติพอดีมาก หวานเค็มมาหมด
อร่อยอะแต่ว่าหวานไปหน่อย
ใช่หวานน้ำไปหน่อย ไม่ได้ความเค็มของปูกินปูไปได้แบบโอ้พอดีสัตว์เลย
กุ้งก็ได้กินกับกุ้ง
ใช่
ถือว่า perfect นะ
perfect เลย สุดยอดเลยป่ะอร่อยมาก
perfect กินแปลกๆว่ะ
กินส้มตำแปลก
ๆกินปากมึงอะ อะไร
ดี
อะ
พอดีมากในปากคือแบบนัวเลย
ทำไมมันพอดีขนาดนี้วะ ขออีกคำขออีกคำ
อร่อยแล้วอร่อยป่ะกินอร่อยแล้ว อร่อยป่ะ
อร่อยสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ยินป่ะ
ต่อยสัตว์แต่กี่ฟันตัวเอง นี่
คือมีหิวน้ำแหละว่าไง
คะแนน9ให้9
ให้ 9.5
ไม่ทีมมึงได้แค่คนเดียว
เอาทีมมึงได้2 คน
ทำไม
ทีมกู18ไงกู8ตะวัน10 18ทีมมึงได้แค่คนเดียว
ได้ดิไม่ได้
แต่กติกา
กติกา เกี่ยวอะไร กติกาอะไรของมึง
ไอ้ครีเอทีฟคอร์รัปชัน
เออ
พี่มีให้9คะแนนทีมมีได้9คะแนนครับ
สมมติแล้วที่มึงเกิดในยุคนี้สัตว์ ความจริงอะมึงไม่น่าเรียนหรอกมหาลัยน่าเรียนทหารไอ้สัตว์
อร่อยสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ทีมเราพี่บอกเลยว่า อลังการจานจัง ว้าวเริ่มเทิมยิ่งใหญ่มาก อะไรนะ จานของเราเนี่ยคือแบบยิ่งใหญ่มีแบบเครื่องเคียงเต็มหมดเลยพี่ เดี๋ยวกินกันเลยครับมา พี่อุดก่อนเลย ถือว่าหน้าตาดีนะของเราอะของเรา อร่อย อันนี้เลย สดชื่นสัดแล้ว ชิบหายแล้ว อีกทีอีกที อะไรเลย อะไรผมมันเยอะ อะไรชุดคนลุก ทีมกูชนะ ช้อน แบบเนื้อน้ำเน้น นี่เลยโดนอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลย อร่อยไหม อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย เส้นอะไร เส้นกินน้ำไง มีน้ำตาลปี๊บอะน้ำตาลปี๊บล้วนอะ มึงอะ มันไม่ได้ โคตรเค็ม มึงเอาอีกเหรอ คำสุดท้ายละไป กูขอโทษ กูขอโทษ เอาแม่ อร่อยอร่อยอร่อย อย่างนี้
กี่คะแนน
75 75โอเค75 75พอ 75 1 1 1 1 9 1 1 10 1 10 1 10 ได้คนเดียวด้วยนะได้คนเดียว1 10 ได้คนเดียว1 10ได้คนเดียว1 1 10ได้คนเดียว 7 7 7 7 7 พอ7พอแพ้แพ้สัตว์แพ้ โอ้ย แพ้แพ้ มันตบเผลอเลยนะ กูไม่รู้มันจะตบกูเมื่อไหร่อะเดี๋ยวนี้ เหี้ยมากเลยอะเหี้ยชิบหายเลยเกมพ่อตายไป อร่อยอร่อยอร่อยครับสบายลองอร่อยไหมอร่อยอร่อยอร่อย
ไม่มีเส้นเลย
โอเคครับ ทีมดิวนะครับ ได้คะแนนไปทั้งหมด 7คะแนนนะครับ ทีมเดอะมีนโกงนะครับ ไปติดลบ2และทีมอาร์มสวอน18นะครับสรุปว่าอาร์มสวอนเป็นฝ่ายชนะ ชอบอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe โอนาด้วย เสื้อสวยได้หน้าช็อปน้ำยาปลูกหนวดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้โอฮาน่าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วผู้ชนะได้ตังค์2,000 บาทนะครับ จากบริษัทโอฮาน่าโปรดักชั่นครับครับ
อะไรนะ
ได้ตังค์2,000 บาท
ไม่อันเนี้ยเก็บไปมึงพูดใหม่ดิอะไรนะ อะไร
ผู้ชนะได้เงินรางวัล
ได้เงินรางวัลเท่าไหร่
2,000 บาท
ใครให้มึง
บริษัทโอฮาน่าโปรดักชั่น บริษัท
เขาตอนมึงเริ่มถ่ายมึงไม่เห็นพูดมาพูดที่อะไรตอนมึงชนะ ไปเลิกทำคลิปไปเป็นทหารมึงอะไป เฮียแล้วมึงก็สองคนเลยเปลี่ยนชื่อซะนะ
ชื่ออะไร
เป็นป้อมกับตู่
อ๋อป้อมอัจฉริยะสารกับไอ้นี่ไง
ตู่
นักร้อง
ใช้ชีวิตให้ยืดหยุ่น อย่าทำตัวเองให้เป็นหุ่น ปัญหาชีวิตมันมีต้องมากมาย แต่มึงไม่ต้องไปคุกฝุ่น คิดไม่ออกให้ออกไปคิด เส้นทางที่อยู่ข้างหน้ามันคือชีวิต มึงบอกว่าร่างกายของมึงไม่ฟิตแต่กูว่ามันไม่เกี่ยวสักนิด บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร บอกกับตัวเองต้องข้ามมันไป เพราะว่าข้างหน้ามันคือเส้นชัย